สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับคลิปนี้จะมาพูดถึงนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่เป็นแชมป์ไทยลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมพยายามลองค้นหาข้อมูลสถิติต่างๆว่าทัพกระต่ายแก้วเนี่ยในการคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรหลังจากก่อตั้งทีมมา สิบห้า ปีด้วยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นการปลดล็อกกับ trophy สูงสุดของประเทศที่พวกเขารอคอยไม่พอแล้วเนี่ยยังเป็นการเดินหน้านะฮะสร้างสถิติใหม่ๆไม่แพ้กับสองยักษ์ใหญ่ที่เคยทำไว้อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมถึง เอส ซี จี เมืองทองที่ สิบ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันมาโดยตลอดแล้วก็ผลัดกันบันทึกสถิติอะไรต่างๆไว้มากมายนะครับก่อนหน้านี้นะฮะ โดยสถิติเริ่มแรกของ The Rabbit กลายเป็นสโมสรที่ สิบสอง นะครับในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยที่ได้แชมป์ไทยลีกต่อจากสิงห์เชียงรายนะฮะที่ได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วนี่เท่ากับว่าถ้านับตั้งแต่ไทยลีกบูมบูมเมื่อปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับกับบุรีรัมย์กับ เอส ซี จี เมืองทองเนี่ยผลัดกันเป็นแชมป์รวมกันทั้งหมด สิบ หนก็คือบุรีรัมย์หก สมัยนะครับ เอส ซี จี เมืองทองอีก สี่ สมัยนั่นเองนะครับพอมาถึงปี สองพันสิบเก้า กลายเป็นว่าได้แชมป์หน้าใหม่เป็นสิงห์เชียงรายก่อนเลยนะฮะต่อด้วยปีนี้เนี่ยมาเป็น บี จี ปทุมอันนี้น่าคิดต่อว่าทั้งสองยักษ์ใหญ่เนี่ยจะกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ได้อีกทีเมื่อไหร่นะฮะหรือต่อต่อไปจะมีแชมป์หน้าใหม่ๆเกิดขึ้นอีกจากนี้ก็รอติดตามดูแล้วกันนะฮะกลับมาที่ บี จี ปีนี้เป็นซีซั่นที่ perfect ของพวกเขามากๆเลยนะครับและสร้างเรื่องเหลือเชื่อให้เป็นไปได้เริ่มจากการตกชั้นไปก่อนนะครับแล้วก็กลับมาเป็นแชมป์ลีกสูงสุดอันนี้ผมในฐานะที่ติดตามทำข่าวเจลีกแล้วก็บรรยายเกมด้วยเนี่ยก็เคยเห็นแค่ในแต่ญี่ปุ่นนะครับที่ มีการสร้างปรากฏการณ์เช่นนี้ก็คือตกชั้นไปแล้วก็ปีต่อมาได้แชมป์แต่ที่นั่นเนี่ยสามารถเป็นไปได้เพราะว่าแต่ละซีซั่นเนี่ยเดาแชมป์กันยากมากนะฮะมาตรฐานทีมก็เบียดสูสีใกล้เคียงกันแต่นี่เกิดขึ้นในเมืองไทย ผมว่าน่าตื่นเต้นนะก็จะมีก็แค่ เอส ซี จี เมืองทองที่เลื่อนชั้นมาจากลีกรองสมัยเมื่อปี สองพันแปด เขาขยับมาเล่นไทยลีกในปี สองพันเก้า แล้วก็ได้แชมป์เลยนะฮะแล้วก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ด้วยแต่อย่าลืมว่าเคสของเมืองทองเนี่ยเขาไม่ได้ตกชั้นก็คือเขา เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนมาเล่นลีกสูงสุดฮะแต่ บี จี เนี่ยตกชั้นไปนะครับในปี สองพันสิบแปด เล่นในไทยลีกสองปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ขึ้นชั้นมาในปี สองพันยี่สิบ นี่เองนะครับแล้วก็สามารถทำได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะฮะสถิติถัดมานะครับ บี จี ปีนี้เนี่ยขึ้นนำจ่าฝูงหลังจบเกมนัดที่เจ็ดนะครับกลายเป็นครั้งแรกของทีมในรอบ สี่ ปีนะกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันที่ขึ้นไปอยู่บนสุดของหัวตารางคะแนนโดยครั้งสุดท้ายที่ The Rabbit ขึ้นนำจ่าฝูงเนี่ยต้องย้อนไปในซีซั่น สองพันสิบหก นู้นเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยมีซีซั่นที่ยืนระยะได้นานถึงเพียงนี้เลยนะฮะขณะที่เรื่องสถิติแชมป์ไร้พ่ายเนี่ยผมยังไม่ขอพูดถึงนะฮะเพราะว่า ยังไม่จบซีซั่นแล้วก็แต่ก็อดไม่ได้เหมือนกันที่จะย้อนสถิติวันวานของบุรีรัมย์แล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองที่สมัยเคยทำสถิติไร้พ่ายว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาไร้เทียมทานมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไล่ปราบคู่แข่งชนะแบบติดๆกันแบบมาราธอนสามารถโกยแต้มได้ยาวมากน้อยแค่ไหนเนี่ยไปเริ่มที่ เอส ซี จี เมืองทองสมัยเมื่อปี สองพันสิบสอง กันก่อนที่ได้แชมป์ไร้พ่ายนะฮะ คือปีนั้นเนี่ย เอส ซี จี เมืองทองชนะเจ็ดเกมติดต่อกันนะครับส่วนบุรีรัมย์นะครับปี สองพันสิบสาม ตอนที่ได้แชมป์ไร้พ่ายครั้งแรกเนี่ยชนะห้านัดติดต่อกันสองหนก็ถือว่าเป็นสถิติการชนะแบบยาวนานแล้วก็เป็นช่วงที่โกยแต้มจนนำพาไปสู่การคว้าแชมป์นั่นเองนะครับปี สองพันสิบห้า ตอนที่บุรีรัมย์ไร้พ่ายหนที่สองเนี่ยปีนั้นก็ถือว่า พีคสุดๆเหมือนกันก็คือชนะติดต่อกัน สิบสี่ เกมเลยทีเดียวนะถือว่ายาวนานมากๆส่วน บี จี เนี่ย ทำไว้ในการชนะแบบมาราธอนติดๆกันเลยนั่นก็คือ สิบเอ็ด เกมนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสถิติใหม่ที่ The Rabbit นะครับทำได้ก็คือคว้าแชมป์ในขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก หก เกมก่อนจะปิดฤดูกาลนะฮะ ทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์เร็วที่สุดนะครับแทนที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เคยทำไว้ก่อนจบฤดูกาลก็คือ เหลืออีกสี่นัดเมื่อสมัยปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะครับขณะเดียวกันโดย บี จี เนี่ยยังมี ลุ้นได้ทำสถิติใหม่ อีกอย่างนะฮะก็คือการคว้าแชมป์โดยมีแต้มทิ้งห่างรองแชมป์เนี่ย เป็นแต้มที่ห่างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยลีกโดยเจ้าของสถิติเดิมคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ทำไว้ได้ถึงสองหนเลยนะฮะก็คือเขาได้แชมป์ในปี สองพันสิบเอ็ด กับ สองพันสิบแปด เนี่ยเขาทิ้งห่างรองแชมป์ถึง สิบหก คะแนนเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจนะฮะว่า บี จี จะทำได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะส่วนสถิติแชมป์ไร้พ่าย เป็นทีมที่สามในประวัติศาสตร์ของไทยลีกเนี่ย อันนี้ บี จี จะทำได้หรือไม่นั้นต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะว่ายังไม่จบซีซั่นนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่องของชุปรัชญารวมถึงติดตามข่าวสารได้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ